ครับสวัสดีมิตรรักแฟนช่อง WindCenTzo Official นะครับ เปิดกันมาในบรรยากาศในรถแบบนี้นะ ก็ชัดเจนเลยนะครับว่าคุณกำลังอยู่ในรายการตาโหล Travel นะ วันนี้เราจะไปแคมปิ้งกันแต่เช้า ที่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งตอนจองคนจองก็ไม่คิดว่ามันไกลนะครับ แต่ว่าพอมาดูแผนที่แล้วเนี่ย ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะ เพราะนั้นวันนี้ออกกันเช้าหน่อยครับ ก็หวังว่าบรรยากาศจะดีนะ เราจะไปกันที่สวนพ่อเสริฐโฮมสเตย์นะครับอำเภอมะขามมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ จังหวัดจันทบุรีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะออกเดินทางกันละทริปนี้น่าจะมีประมาณ 10 คนได้นะครับ ไปกางเต็นท์กัน แล้วก็บรรยากาศเท่าที่ดูรีวิวนิดๆนะครับ บรรยากาศจะเป็นสไตล์ริมน้ำเนาะตาม ทั่วไปของ โซนอำเภอมะขามนะครับ ก็จะเป็นการแคมปิ้งริมน้ำหรือว่าโฮมสเตย์ริมน้ำที่เป็นคลองธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกัน เคยไปมาเมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าตอนนั้นก็ไปแบบโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มีน้ำให้เล่นนะครับวันนี้ก็เตรียมชุดเล่นน้ำมาเรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศ จะเป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตเตรียมตัวเดินทางกันก่อนนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ก่อนเลยนะ แล้วเดี๋ยวไปติดตามกันจ้ะไป ตอนนี้เรากำลังใกล้จะถึง โฮมสเตย์จุดแคมปิ้งที่เรากำลังจะมาแล้วนะ ระยะทางก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ขับกันมาชิวๆนะ ก็มาจันทบุรีที่ไรฝนตกทุกทีนะครับ ก็ต้องทำใจยอมรับนะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นเมืองแห่งฝนอยู่แล้วนะ เขามีทั้งโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มีทั้งลานกางเต็นท์นะครับ แต่วันนี้จองลานกางเต็นท์ไว้นะครับ ประมาณผู้ใหญ่ 10 เด็ก 2 นะ น่าจะสัก 5 เต็นท์ได้นะ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันใกล้ถึงแล้วนะครับ ขออนุญาตขับรถต่ออีกนิดเดียว นะครับ ถึงแล้ว สวนพ่อเสริฐโฮมสเตย์บ้านริมน้ำนะครับ สวัสดีครับ งงเลยเจ้าหน้าที่งงเลย ไงชาวบ้านงงเลยมาทำอะไรกัน ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ออกมาทริปนะ ก็ถือว่ามาเปลี่ยนบรรย อากาศที่นอนแล้วกัน ไม่รู้จะ ลำบากหรือจะสบายหรือจะยังไงนะครับ เราไม่เน้นดูรีวิวมากนะ เน้นมาเจอสถานการณ์จริงนะครับ เขาเข้ามาในป่าในเขาก็ดูร่มรื่นอยู่นะ หวังว่าจะเจอบรรยากาศดีๆนะครับ ไปต่ออีกนิดเดียวจะถึงละ
ช้าๆ
ทางเข้านะครับ ก็จะวังเวงนิดนึงนะ ก็ค่อยๆขับกันเข้ามานะครับสำหรับใครที่ เป็นรถเตี้ยนะก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ทางออกน่าจะออกอีกทางหนึ่งจะได้ไม่สวนกันนะ ผมว่าจะเป็นแบบนั้นนะ ใช้ได้ใช้ได้ รถโหลดต้องระวังนะครับ
โอ้
สวยงามมากคุณ สวยมากครับเดี๋ยวเข้าไปก่อนไม่รู้จอดรถตรงไหนได้บ้างนะครับ นี่คือ จุดเล่นน้ำของเรานะ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยมีนกเล่นน้ำอยู่ข้างหน้าด้วย เอาไปแล้ว เอาเรื่องเอาเรื่อง
ถ้าตรงนั้นไม่ถึงไม่ได้
อ๋อ
เอาละทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่ถกเถียงกันนะครับว่าจะเอาข้างบนเหนือน้ำหรือว่าจะเอา ทางทิศใต้น้ำดี
เรา ต้องอยู่เหนือน้ำเพื่อความปลอดภัย
เขาก็คงไม่มาขี้เหนือน้ำมั้ง
อะไร มันก็เป็นไปได้ บางทีมันก็ขึ้นยากอะไรอย่างเงี้ย
แต่วิวนี้มันก็สวยแหละแต่ว่าคือ มันได้เหรอวะ
ทำไม
แต่วิวนั้นมันเห็นน้ำลงนะ
ใช่มันเห็นน้ำลงมันเท่นะเว้ยอันนั้นอ่ะ
มันถูกปะ
คิดว่าไงอ่ะแล้วคนอื่นหรือต้องรอก่อนหรือไง
ไม่รู้
เราจะได้ตักเลย
รีบเหรอ
อ๋อเดี๋ยวมีคนแย่งไง
เต็งก็นิดนึง
เดี๋ยวมีคนแย่ง
เขามีกี่ลูกค้าวันเนี้ย
มีทีมปะ ไม่รู้เหมือนกัน
เขาบอกว่า มีแหละแต่ว่ามันมีลานหลายที่วันนั้นที่เขาบอก
สมาชิกใหม่นะครับ
แต่ตรงเนี้ยมันจะแคบหน่อยโอ้โหเป็นแค่
ยุงก็เอาไปกินแล้ว
โอ้ ตรงนู้นมียุงไหมไม่มี
ตรงนู้นยังไม่โดนยุงกัดเลยเมื่อกี้
ยืนรอมันกัดยัง
เฮ้ยรอแล้วนี่ เลือดอร่อย
เราแล้วถ่ายลูกเห็นมาเต็มเลย
เอ อ รอแล้ว เดี๋ยว มาถึงก็ ต้อง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ก่อนนะครับ ศาลพ่อปู่นะ ช่วยปกปักคุ้มครองเรานะครับ ระหว่างที่เรากำลังรอ ผลโหวตว่าจะกางตรงไหนดีนะครับ เดี๋ยวมาดู utility ของที่นี่กันว่ามีอะไรบ้างนะ ก็จะมีคุณขับเข้ามานะ ก็จะเป็น ถนนประมาณนี้นะ แล้วก็มีที่ติดต่อนะที่ทานข้าวนะครับ แล้วก็ ส่วนรอบๆก็จะเป็นจุดที่เป็นบ้านพักที่เป็นโฮมสเตย์ของเขานะครับ <coughs> เสร็จแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ริมน้ำเป็นหย่อมๆนะ มีห้องน้ำของแต่ละบ้านด้วยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำส่วนกลางนะครับ ไฟฟ้าผมยังไม่แน่ใจว่าเขาจะต่อจากตรงไหนนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าเขามีบริการอยู่นะครับ เรื่องไฟฟ้านะ มีเข้าถึงนะครับ เรื่องอาหารผม ยังไม่เห็นนะ แต่เมื่อกี้ผมลองชิม ข้าว ไข่เจียวแล้ว แก้หิวไปพลางๆ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็ลักษณะของลานนะ ก็จะอยู่ในสวน ผลไม้นะครับ แล้วก็ feel ผลสวนผลไม้ริมน้ำนะ นี่อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันห้องน้ำเหมือนกันนะครับ ดูนะห้องน้ำห้องอาบน้ำโอเคหรือเปล่านะครับ แป๊บหนึ่ง ก็ feel ก็จะชุ่มฉ่ำหน่อยนะ บรรยากาศของ แคมปิ้ง ของจันทบุรีเนี่ย มันก็จะแบบแนวชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำหน่อย <coughs> ปึ๊บ เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ส้วมประมาณนี้นะ โอเค ก็อาบน้ำตักอาบได้นะอ่ะพอไหวพอไหวพอไหวโอเคนะครับก็ค่าลาน150 บาทนะสำหรับคนที่จะมากางนะครับ ก็ด้านในเป็นสวนแล้วก็มีบ้านนะครับ นี่ บ้านที่เป็นโฮมสเตย์ของเขาข้างในนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสวนพ่อเสริฐโฮมสเตย์จันทบุรีนะ ก็ผมนี่ search อันนี้เลยนะ ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมชมกันครับ เดี๋ยวขอไป เลือกจุดกางเต็นท์ก่อนตอนนี้แดดค่อนข้างร้อนเลยนะ ไปนั่งพักริมน้ำแล้วก็ไปหาจุดกางเต็นท์ก่อนนะครับ ร้านเราก็น่าจะแถวๆนี้นะครับ แต่ว่าจากการ เดินชมพื้นที่แล้วนะนี่
โอเค
บริเวณนี้สวยงาม แล้วก็ทางลงน้ำพอดี ป๊าบมานี่ นี่ ลงน้ำได้พอดี
เฮ้ยมาถ่ายรูปกัน
มันสวยเด้อ
สวยดิตรงเนี้ย ยุง
เฮ้ยสวยนะตรงเนี้ย ได้จุดละ เดี๋ยวกลางข้างบนนี้นะครับ แล้วก็เดินลงเล่นน้ำทางนี้เลย แต่น้ำค่อนข้างเชี่ยวนิดนึงนะไปดูน้ำกันป๊าบ เอาสวยนะ
รูปกัน
เออสวยนะ
ตามไอ้ต้าลงมาถ่ายรูปก่อนแล้ว
นี่สวยสวยสวย
เขาได้
นี่ เฮ้ยเท่ ยอด สวยงาม เมื่อกี้ลองเดินเล่นในน้ำแล้วน้ำเย็นมากนะครับอากาศจะร้อนหน่อยๆนะช่วงประมาณตอนนี้ก็เที่ยงตรงพอดีเลย แต่น้ำเย็นอากาศร้อนแต่น้ำเย็นนะน่าลงเล่นนะกำลังคิดอยู่ว่าถ้า ลงตัวแล้วก็อาจจะเปลี่ยนชุดลงเล่นน้ำก่อนเลย เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราเจอ ปัญหาใหญ่คือ ฝนมันดันตกลงมาเยอะเกินไปนะครับทำให้น้ำในคลองเนี่ย มันไหลมาเยอะมากนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้นะก็ เป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงของการมาทริปแบบโฮมสเตย์ริมน้ำนะของจันทบุรีนะครับสไตล์น้ำที่เป็นแบบ ริมน้ำตกอ่ะเนี่ยก็จะประมาณเนี้ย ถ้าน้ำแดงแบบนี้นะครับห้ามลงเล่นเด็ดขาดนะเพราะว่ามันเป็นน้ำป่าที่ไหลมาจากด้านบนครับอย่างน้อยถ้า มันไม่แรงมากอย่างน้อยมันสกปรกแน่นอนถ้าลักษณะน้ำแบบนี้นะจะเป็นน้ำขุ่นๆแบบนี้แนะนำนะครับอย่าลงเล่นโดยเด็ดขาดนะครับ นี่ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะว่ามันเป็นน้ำที่ไหลมาจากด้านบนนี่แหละปกติแล้วมันใสนะเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะใสถ้าฝนไม่ตกเพิ่มนะครับ ไงก็ถือว่าดวงไม่ดีเนาะอดเล่นน้ำกันไปนะครับก็เดี๋ยวไปเตรียมทำอาหารกันว่าไม่รู้วันนี้จะมีอะไรบ้างก็ ฉุกละหุกนิดหน่อยตามสไตล์ทริปแบบสไตล์เราๆนะชิวๆนะ ไปทำอาหารกินกัน นี่คือเต็นท์ของเรานะครับ แล้วก็โต๊ะนี้ก็ขโมยของเขามา <laughs> ดูเต็นท์คนอื่น โอเค ได้
มืดค่ะมืด
อ๋อแล้วทุกคนครับ นี่คือเต็นท์คนอื่นนะ น่าจะเห็นไฟอยู่บ้าง นี่คือเต็นท์ผมแบบมืดตึ๊บ ต้องไฟฉายเท่านั้นนะ ดูเต็นท์คนอื่นนะ นี่เต็นท์กู ว้าย สถานการณ์น้ำก็ยังคงย่ำแย่อยู่นะครับ เช้าของอีกวันหนึ่งไม่สามารถเล่นน้ำได้เลย เรียกว่าน้ำเหนือมาหนักมากนะครับ ข้างบนน่าจะฝนตกเยอะนะ ดูครับ อดกันไปครับ โอ้ แต่บรรยากาศยามเช้าก็ยังเห็นสายหมอกนะ จางๆ สวยงามอยู่นะในป่าเนี่ย ดูฮะหมอกข้างบนนะ นี่แนวหมอกข้างบนนะครับ สวยสวยสวย น่ารักดี
ไข่เจียวกินได้แล้วนะ
เจมส์เร็วๆมาปิดสรุปกันสักนิดนึงนะครับสำหรับสวนพ่อเสริฐโฮมสเตย์นะ มีทั้งโฮมสเตย์แล้วก็มีทั้งลานกางเต็นท์นะครับ สายไฟฟ้าโอเคก็มีบริการให้นะครับ แล้วก็ ที่เจ้าของนะ คุณป้าเจ้าของใจดีมากนะครับ เนื่องจากวันเนี้ย ที่พักที่เรามาเนี่ยครับ ส่วนที่เป็นโฮมสเตย์เขาไม่มีคนพัก แล้วก็ ทีมที่มาก็มีทีมเราทีมเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นแกก็บอกว่าให้สามารถไปใช้ อุปกรณ์ ที่ครัวของเขาได้เลย แล้วก็ถ้าฝนมันตกเราก็มีโอกาสได้เข้าไปนั่งกินข้างในนะ แล้วก็เอาถ้วยชามอะไรเข้ามาใช้นะครับ ก็ถือว่าใจดีใจดีนะ แล้วก็บรรยากาศนะครับ ถ้าเกิดว่า น้ำมันไม่หลากแบบนี้นะ เราคงได้เล่นน้ำสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็จากที่ดูตอนต้นคลิปนะ น้ำมันค่อนข้างใสมากนะครับ แต่พอดีมันมีฝนตกมาตลอดต่อเนื่องยาวนานนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำมันไม่โอเคแบบเนี้ย เพราะนั้น ถ้ามาในช่วงที่ ไม่ใช่ช่วงที่ฝน เยอะขนาดนี้นะครับ ก็น่าจะลงเล่นน้ำได้สะดวกครับ ก็ลองเข้าไปดูในเพจของเขาก็ได้นะเขาจะมีคนที่มาเล่นน้ำกันอยู่นะ แล้วก็ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็ดูน่าเล่นดีนะครับ แต่เสียดายวันนี้ไม่ได้ลงน้ำกันนะครับ แต่ไงก็บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ ถ้าฝนไม่ตกมันก็ โอเคนะ แต่ว่ามันติดที่ฝนตกแล้วมันก็เลยทำให้มันอากาศมันอบอ้าวก่อนฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่จะมากางก็เล็ง ลักษณะของเต็นท์ตัวเองให้ดีกันสำหรับเต็นท์ผมมันเป็นเต็นท์ฤดูหนาวนะ เข้าไปข้างในก็ค่อนข้างอบอ้าวเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆ ห้องน้ำนะครับ ก็ไปขอเขาใช้กับโฮมสเตย์นะ แต่ว่าของลานกางเต็นท์เองก็มีห้องน้ำอยู่ 3 ห้องนะครับ ห้องน้ำโอเค กว้างขวาง ไฟดี แต่ว่ากลอนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวคงปรับปรุงกันไปเรื่อยๆนะครับ ทางเข้า มีไม่สะดวกอยู่นิดนึงตอนช่วงที่เข้ามา ตรงสันเขื่อนตรงเนี้ยทางเข้านิดเดียวครับประมาณสัก ไม่เกิน100 เมตรนะครับ จากถนนข้างหน้านะครับ ก็ถือว่าดีนะครับไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับสวนพ่อเสริฐโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ WindCenTzo Official นะครับไงก็ แวะเข้ามาทักทาย แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้นะครับ บ๊ายบาย